สวัสดีครับทุกคนทราบหรือเปล่าครับว่ามันมีหลายวิธีมากเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดคุณอยากจะขายบ้านเนี่ยจะทำยังไงให้ราคาบ้านเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ วันนี้พี่แมทมีคำตอบครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ make sure เลยว่าบ้านที่คุณอยากจะขายเนี่ยจะต้องมีการอัปเกรดนิดหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาสีใหม่เอ่อเปลี่ยนครัวใหม่เปลี่ยนห้องน้ำใหม่หรือว่าเอ่อเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ หลักๆแล้วนะครับ เราจะต้อง make sure ว่าเฮ้ยมันมีการอัปเกรดหรือว่าอัปเดตของบ้านบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจให้คนที่อยากจะมาซื้อบ้านหรือมาวาง offer นะครับเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ หลายคนคงเคยเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็เฮ้ยสงสัยว่าเอ้ยทำไมบ้านเนี้ยมันมีเฟอร์นิเจอร์ออกมาสวยหรูหราซะเหลือเกินเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่า staging นะครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์พวกนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเออตัวที่เอามาโชว์ที่บ้านเพื่อให้คนที่กำลังเดินเข้ามาซื้อเนี่ยเขาได้มีจินตนาการและเขาได้รู้ว่าเฮ้ยบ้านในลักษณะแบบนี้เนี่ย layout ดีนะ ถ้ามีเฟอร์นิเจอร์มาวางอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ดู cozy หรือบ้านดูน่าอยู่มากขึ้นและนี่ก็คืออีกข้อหนึ่งนะครับที่ใครที่ต้องการจะขายบ้านเนี่ยจะต้องเออให้ความสำคัญลองไปทำดูนะครับ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยได้หลาย ๆ offer แล้วก็ได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนข้อที่ สาม ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือจะต้องปรึกษา professional หรือว่า real estate agent ใน area ตรงนั้นนะครับ เพื่อประเมินราคาวางกลยุทธ์ราคา ถ้าเกิดสมมติเราวางราคาสูงเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้ราคาเนี่ยไปได้สูงสุดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวางราคาอาจจะต่ำกว่าตลาดนิดหน่อยแล้วให้คนมาสู้กันให้คนมา bid กันนะครับ ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นโอกาสให้คุณเนี่ยได้เงินมากที่สุดในการขายบ้านครั้งนั้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ใครสนใจที่อยากจะขายบ้านในแคลิฟอร์เนียนะครับ หรือว่าเมือง แอล เอ นี้นะครับ พี่แมทนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้เอ่อให้ให้ทุกอย่างเลยก็คือวางกลยุทธ์ หรือว่าให้คำอธิบายต่างๆนะครับ พร้อมทั้งมีทีมนะครับ เข้าไป renovate เข้าไปวางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ตัวพี่แมทเองก็จะทำเอ่อรายงานทำ report นะครับ เพื่อเราจะได้ขายบ้านและได้กำไรมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่plan ที่จะขายบ้านนะครับ ส่วนเอ่อมีตัวอย่างสั้นๆนะครับ พี่แมทมีบ้านที่พิโกริวาร่านะครับ คุณป้าเนี่ยกำลังตัดสินใจจะย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยนะครับ ซึ่งโทรมาหาพี่แมทว่าเฮ้ยเอ่อแมทอยากจะขายบ้านมากๆเลย พี่แมทก็เลยตัดสินใจใช้เวลา สอง อาทิตย์ในการอัปเกรดบ้าน เปลี่ยนพื้นใหม่ ทาสีใหม่ทำทุกอย่างใหม่หมดเลย ซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยจากเดิมที่ราคามันควรขายได้ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนแปดหมื่น พี่แมทรับ offer ประมาณ สิบห้า offer แล้วราคาก็ไปสูงสุดถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งการลงทุนของคุณป้านะครับ เป็นประโยชน์มาก ๆ เพราะว่าถ้าเกิดขาย as is เนี่ยราคาจะได้แค่หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนแปดหมื่น แต่การที่อัปเกรดแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาวาง ตั้งกลยุทธ์ราคาดีๆเนี่ยพี่แมทสามารถช่วยคุณป้านะครับได้กำไรเพิ่มอีก ห้าหมื่น เหรียญเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ยังไงใครสนใจก็ติดต่อพี่แมทมานะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องวิดีโอเอ่อสาระดีๆ การซื้อขายบ้าน realtor คนไทยในลอสแองเจลิสในแคลิฟอร์เนียคนนี้นะครับ Matt Realtor ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามชมวิดีโอหน้านะครับว่า จะเป็นวิดีโออะไร ยังไงวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนขอบคุณมากครับ